สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพูดกันในเรื่องของโวหารนะน้องๆหลายๆคนจะแบบเบื่อมากพอเห็นประโยคยาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็เฮ้ยมันคือพรรณนาบรรยายอุปมาสาธกมันคืออะไรกันแน่วะนะบอกเลยเรื่องนี้ไม่ยากเลยนะมันจะสับสนนิดเดียวเท่านั้นระหว่างพรรณนาโวหารกับบรรยายโวหารโอเคป่ะพี่ออกเสียงไม่ถูกนะบรรยายเนี่ยออกเสียงไม่ได้นี่คือกวนส้นตีนเฉยๆพรรณนาโวหารกับบรรยายโวหารนะครับสาธกโวหารสาธกสาธกะแปลว่ายกตัวอย่างครับ ถ้ามีคำว่าเช่น มีคำว่าอาทินะอาทิ หรือเช่นนะน้องจำนะ ถ้ามีคำว่าอาทิเช่นเมื่อไหร่ อันนี้ไม่ถูกต้องตามหลักภาษานะ เพราะว่า ตามหลักแล้วเนี่ยอาทิแปลว่าเช่น โอเคป่ะเขาจะใช้คำใดคำหนึ่งอันนี้แถมให้เฉยๆเป็นเกร็ดนะครับจำไว้ว่าสาธกสาธกะแปลว่าการยกตัวอย่างสาธกะสาธยายอย่างเงี้ย สาธยายอ่ะนึกออกป่ะนะอุปมาแปลว่าอะไรนะเปรียบเทียบฮะ อุปมาแปลว่าเปรียบเทียบสาธกแปลว่ายกตัวอย่างอุปมาจะมีคำว่าดัง นะจะมีคำว่าเสมือน ราวกับ จะไม่ใช่การยกตัวอย่างแบบเช่น นะเพียง เช่นก็มีแต่เป็นเช่นในการอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบสองสิ่งเป็นสองสิ่งไม่ใช่การยกตัวอย่างโอเคป่ะ พรรณนาจำไว้เลยฮะพรรณนาแปลว่า ร่ายฮะแปลว่าเว่นเวอร์ฮะแปลแม่งอย่างนี้ไปเลยนะแปลว่าเว่นเวอร์พรรณนาจะมีแบบอะไรที่แบบเวอร์เวอร์แม่งไม่ใช่สาระสำคัญแต่ว่าเพิ่ม emotion เข้ามาเพิ่มอารมณ์เข้ามาแต่บรรยายเนี่ยตรงไปตรงมาครับเกิดอะไรขึ้นก่อนหลัง1 2 3 4 5นะคล้ายๆกับอธิบายอธิบายเนี่ยทำให้เข้าใจบรรยายให้เห็นภาพ นะบรรยายโวหารคือให้เห็นภาพเห็นขั้นตอนอธิบายคือขยายความให้เข้าใจนะแต่อธิบายโวหารไม่ค่อยเอามาออกแต่ถ้าเอามาออกนะครับก็จำแล้วกันนะอธิบาย โวหารคือการ ทำให้เข้าใจ ไม่ใช่แค่เห็นภาพนะแค่แต่ทำให้เข้าใจเลยนะครับมาดูที่โจทย์ข้อความข้างต้นเป็นโวหารชนิดใด อันดับแรกเลยนะพี่จะดูก่อนว่ามีเช่นไหมถ้าไม่มีเช่นตัดทิ้งเลยฮะ นะมีเปรียบเสมือนอะไรพวกนี้ไหมถ้าไม่มีปุ๊บตัดทิ้งเลยฮะนะมีคำสลัดสลวยไหมถ้าไม่มีตัดทิ้งเลยฮะตัดทิ้งเลยฮะโอเคป่ะที่จะทำแบบนี้อย่างข้อนี้บ้านของยายอะไรวะบ้านของปะญาติมีอาชีพเลี้ยงไก่พันไข่คราวละหลายร้อยตัวไก่เหล่านี้กำลังออกไข่ทุกวันประญาติคนเหี้ยอะไรชื่อประญาติจึงตื่นแต่เช้าเก็บไข่ไก่ในเล้าให้พ่อนำไปขายที่ตลาดไม่มีคำสลัดสลวยไม่มีแบบว่าความรู้สึกฟุ้งๆบรรยายครับ 100% เต็มโอเค